สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนเสียง Google เสียง Google คืออะไร เวลาคุณใช้ Google Map อะไรเงี้ยนำทางคุณเนี่ยมันไอเสียงที่เขาพูดนั่นแหละเสียงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวอะไรประมาณนั้นหรือไม่คุณHello Google ใช้ Google Assistant Hello Google เนี่ยคุยก็คุยกับโทรศัพท์ เสียงที่ออกจากโทรศัพท์มาตอบสนองต่อเราเนี่ยตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนให้มันเป็นแบบทุ้มๆหน่อยได้เปลี่ยนแหลมๆหน่อยก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณจะชอบเลย มีคนบอกเปลี่ยนไม่ได้อันนี้ใน Android 13 นะจ๊ะรุ่นใหม่เลยดูซิว่ามันเปลี่ยนได้ไหมตอนนี้เราอยู่ในเครื่อง OnePlus 2 Lite มันเปลี่ยนได้นะจ๊ะก็ยังแปลกใจเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้มาเราไปดูกันไปเปลี่ยนยังไงไปเปลี่ยนตรงไหนแล้วมันสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะเราก็ไปดูกันเราเข้าไปในตั้งค่าสิจ้ามันจะอยู่ในตั้งค่านะลูกพี่แล้วนั้นเราก็ลูดหน้าจอลงไปให้สุด โดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนี่ปืดเดียวให้จบไปเลยแล้วมันก็จะไปอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมโดยปกติมันมักจะอยู่ในนี้ถ้าไม่อยู่ในนี้พี่ก็ต้องหาหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งกดเข้าไป หัวข้อที่เรียกตัวเองว่าการช่วยเหลือพิเศษเห็นไหมเนี่ยไอหัวข้อเนี้ยถ้ามันไม่อยู่ในนี้มันก็อยู่ข้างนอกพี่หาเอาละกันมันอยู่ในที่ที่หนึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านล่างๆของการตั้งค่าหาดูกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงคำว่านี่วิสัยทัศน์มันเรียกตัวเองว่าวิสัยทัศน์ไหม มันเกี่ยวอะไรกับวิสัยทัศน์ไม่รู้เอามาเราก็กดไปตรงคำว่าวิสัยทัศน์คุณก็จะเห็นคำว่าการตั้งนี่นะการตั้งค่าเปลี่ยนแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนี่กดเข้าไป ในนี้เนี่ยมันจะมีให้คุณเลือกแถวข้างล่างตรงนี้อันเนี้ยไอ้แถบเนี้ยนะมันเป็นแถบการตั้งค่าของโทนเสียงถ้าคุณ ดึงขึ้นมาสูงๆอย่างนี้โทนเสียงมันจะสูงกดดูตัวอย่าง อ้าวไม่มีเสียงถ้างั้นน่ะ
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
เบาไปไหมเพิ่มอีกนิดหนึ่งโอเค ถ้าอยากให้โทนเสียงต่ำก็ดึงกลับไปให้สุดเลยมันจะเป็นโทนเสียงออกแนวผู้ชายสักนิดหนึ่ง
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อะไรประมาณอย่างนี้พี่มันตั้งได้นะเนี่ยลูดขึ้นเดี๋ยวนะมันสูงไปประมาณกลางๆไม่สูง
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อะไรประมาณอย่างเงี้ยพี่สามารถตั้งได้มันตั้งได้เลื่อนรูดเอาโอเคแหมใหม่
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนอกจากโทนเสียงที่เราสามารถตั้งได้เนี่ยไอ้แถบข้างบนเนี่ยนะไอ้มันต่ำๆไปเลยไปโอเค ให้มันแปลกกว่าชาวบ้านเขาไม่ใช่หรอบางทีพูดเหมือนกันหมดทุกเครื่องก็มันก็ไม่ค่อยอยากใจเท่า อีกอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันพูดเร็วไปไหม
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
เราอยากให้มันเร็วกว่านี้ไหมเร็วกว่านี้มันสามารถลูดไอ้ตรงนี้ได้นี่แต่ลูดไปมากๆมันฟังมันไม่ทันเลย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
พี่เยอะไปโอเค กลับมาสักนิดนึงเดี๋ยว <coughs> อันนี้ต้องค่อยๆลูด
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ผมว่ามันก็เร็วไปอยู่ดีฟังไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวได้เอาใหม่
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อันนี้แล้วแต่หูพี่แหละแล้วพี่ถ้าหูพี่อยากจะได้เร็วได้ช้ามันสามารถกดได้
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
พี่มันก็หนืดไปแม่ <laughs> เดี๋ยว ไอ้ปุ่มพี่มันทีละนิดทีละนิดได้ไหมเนี่ย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อะไรอย่างเงี้ยคุณอยากได้เร็วก็สามารถลูดได้แต่อย่าลูดเยอะลูดเยอะมัน ไม่ฟังไม่ทัน <laughs> ฟังมันไม่ทัน
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
มันก็เยอะไป
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ให้มันดูเป็นธรรมชาติหน่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันสามารถตั้งได้นะเรื่องตั้งความเร็วความช้าของเสียงที่พูดรวมไปจนถึงโทนเสียงที่ออกแหลมมากๆแหลมมากๆก็ลูดเอามันก็แหลมแหลมลูดแหลมขนาดไหนลองลูดดูลูดปื๊ดแหลมเปียบเลยเดี๋ยวแค่นี้ก็พอ
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
<laughs> มันจะ work ไหมเนี่ยโดยปกติมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นี่
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ยังไม่ใช่เดี๋ยวนะมันอยู่ประมาณแถวๆมันไม่อยู่ต่ำสุด
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ประมาณอย่างนี้ถ้าเราคิดว่ามันเร็วเราก็ลูดลงต่ำไปอีกนิดนึงโอเคแล้วเราก็ให้มันต่ำไปเลยก็แล้วกันอันนี้ก็เป็นไปตั้งเอาสนุกดีก็อยากให้เสียงแหลม เสียงทุ้มแค่ไหนก็ไปตั้งเอาละกันแต่ว่าเสียงทุ้มรู้สึกมันมีน้อยจังเลยไม่ค่อยมีให้เลือกแต่เสียงสูงก็เยอะจังเลย ถ้า Google ฟังก็พี่ <coughs> พี่ออกแนวอื่นให้เราบ้างก็ได้นะพี่นะมันจะได้หลากหลายไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าเสียงของ Google ในเครื่องในระบบปฏิบัติการ Android 13 ก็ยังสามารถทำได้นะจ๊ะลองไปเล่นดูแล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ